แหวนแก้ววิทูร แก้ววิทูรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.2 คูณ 1.5 เซนติเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ เป็นทรงเรือนแบบมีหนามเตยล็อก4ด้านนะคะ และมีเพชรด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ อย่างข้างละ 1 เม็ดนะคะ เนื้อแก้ววิทูรเม็ดนี้นะคะ จะเรียบเกลี้ยงเนียนใสเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยค่ะ เม็ดนี้ถือว่าเป็นเม็ดที่น้ำงามมากๆเลยนะคะ มีสีออกส้มอมน้ำตาลอมแดงค่ะ บางมุมนะคะเราจะเห็นค่ะว่าเป็นสีน้ำตาลค่ะ บางมุมเราจะเห็นเป็นน้ำตาลอมแดงค่ะ เป็นแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งค่ะ ขนาดเม็ด 1.2 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้ค่ะ และด้วยตัวเรือนแบบนี้นะคะ เป็นตัวเรือนแบบที่โชว์เม็ดให้โดดเด่นค่ะ จะเห็นว่าเม็ดแก้วนะคะจะถูกโชว์ให้เด่นกว่าตัวเรือนค่ะ สีของแก้วเม็ดนี้นะคะ จะสวยมากเลย จะเป็นสีน้ำผึ้ง เป็นสีเหลืองอมน้ำตาลนะคะ บางมุมค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นสีส้มอมแดงแดงแบบเข้มๆนะคะ แต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วจะเห็นเป็นสีน้ำตาลมากกว่าค่ะ เนื้อแก้วใสสวยเรียบเนียนนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะคะว่าแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งเขามีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านใดบ้างนะคะ
แก้ววิทูรสีน้ำผึ้งมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าหากผู้ใดได้ครอบครองแก้ววิทูรสีน้ำผึ้ง ชีวิตจะอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีโชคลาภทวีคูณ เกิดความชุ่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวมีแต่ความรักใคร่สามัคคี มีชื่อเสียงอำนาจวาสนาและบารมีสูงค่ะ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม หากทำการค้าติดต่อค้าขายกับใครนะคะ ก็มักจะสำเร็จดังปรารถนาค่ะ และถ้าหากต้องมีการเจรจาต่อรอง ก็มักจะชนะคู่แข่งค่ะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า อุปสรรคต่างๆในชีวิตจะถูกปัดเป่าให้เบาบาง และยังจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอิทธิคุณเด่นๆของแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบแหวนวงนี้นะคะ และอยากจับจองเป็นเจ้าของ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ